ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปินเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube ค่ะ วันนี้ปินจะพามาดูรถ XLT Ranger 4 ประตูนะคะ เป็นเกียร์ออโต้สีเทาดำค่ะ คันนี้เรามีตกแต่งนะคะ เป็นชุด F150 กระจังหน้าเป็นแบบ Raptor พร้อมด้วยไฟ 3 ขีด ด้านหน้าเราก็จะแต่งเป็นไฟมัดแต่งนะคะ ลูกแก้วสีน้ำเงินค่ะ ก็จะชุด F150 แบบนี้ก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนล้อแม็กลายนี้ให้ลูกค้าค่ะ พร้อมด้วยยาง Monster AT2 นะคะ ให้เข้ากับตัวรถค่ะ ฐานรองมือคิ้วกันสาดราวหลังคา ก็ยังติดให้เช่นเดิมค่ะ ส่วนของด้านหลังเราก็จะติดเป็นโรลบาร์เหล็กของค่าย Outlander นะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมเหมือนกันค่ะ อันนี้ลูกค้าจะเลือกลายล้อเองนะคะ เป็นกระบะที่ลึกค่ะ จุของได้เยอะค่ะ ครอบไฟท้ายส่วนด้านท้ายกระบะเราก็จะติดเป็นฝาครอบนะคะ เป็นที่ครอบฝาท้ายกระบะค่ะ เป็น FORD Ford สีดำตัดกับตัวรถค่ะ ซึ่งเป็นสีเทาดำก็ให้ความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้ดูรถมีมิติมากขึ้นค่ะ กันชนจะเป็นกันชนท้ายเดิมจากโรงงานค่ะ มีเซ็นเซอร์ 4 จุดเช่นกันค่ะ อันนี้เราจะดูแค่รอบๆตัวรถนะคะ วันนี้พามาชมวิธีแนวทางให้เป็นแนวทางการตกแต่งอะค่ะ สำหรับลูกค้าที่ชอบสีเทาดำแบบนี้นะคะ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างค่ะ เป็นแนวทางนะคะสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ออกรถเริ่มต้นที่ 69,900 บาทค่ะ ผ่อน 12,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ แอดไลน์ก็ได้ค่ะที่เบอร์ 0863350341 ค่ะ เปิดไฟให้ดูกันนิดนึงค่ะ สวยงามมากค่ะ ลูกแก้วสีน้ำเงินนะคะ ไฟมัดแต่ง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณค่ะ